ป๊อกภัสรากรยังใจหายเมื่อเห็นมีก้ามีญ่านั่งเคียงคู่โตเร็วกันเหลือเกินลูก เผลอแป๊บเดียวก็โตขึ้นมาอีกระดับแล้วสำหรับมีก้ามีญ่าลูกฝาแฝดของนางเอกสาวมากกี้ราศีกับป๊อกภัสรากร จนบางครั้งคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ตั้งตัวแทบไม่ทันเลยทีเดียว ล่าสุดป๊อกภัสรากรได้เผยภาพขณะมีก้ามีญ่านั่งดูการ์ตูนและกินขนมอยู่ด้วยกัน เรียกว่าทำเอาคนเป็นพ่อนั้นแอบใจหายขึ้นมาทันที โตเร็วกันเหลือเกินลูก นี่มันถึงวันที่สองพี่น้องเขานั่งกินขนมไปด้วยดูการ์ตูนไปด้วยแล้วเหรอเนี่ย แอดมีก้า มีย่า The Twins แฮชแท็กคนนี้มีก้าครับ แฮชแท็กคนนี้มีย่าค่ะ งานนี้มีแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมแอดป๊อกไมเซ็ตก็ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าน้องทั้งสองคนโตไวขึ้นจริงๆ อีกทั้งยังฉายแววความหล่อและความสวยตามคุณพ่อคุณแม่มาติดๆแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพ ไอ จี ป๊อกไมเซ็ตภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ